รู้จักกันดีนะครับการเอาตัวรอด อืมนั่นแหละนะครับการเอาตัวรอด ทุกคนน่าจะรู้จักการเอาตัวรอดวันนี้อาวุธทั้งหมดมีอะไรบ้าง เอาตรงนะครับอาวุธที่ผมซื้อมามันจะมีอาวุธอันที่ต้องเสียตังค์ นะครับแต่ว่าไม่เสียตังค์ในเกมที่มันมีนะก็คือแม่เหล็กนะแล้วก็ skin ที่ผมใช้นะมันมัน มันไม่ค่อยได้ใช้อะไรนะครับไอ้พวกเกมพวกเนี้ย เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาจัดอันดับ เจ็ดอันดับอาวุธที่สามารถเอาตัวรอดได้ดีนะครับ ก็ถามว่าทำไมถึงผมปิดเจ็ดนะเพราะว่าดูจากทรงแล้วเนี่ย อาวุธอันเอาตัวรอดเนี่ยมันมีประเภทเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ก็มีอะไรกันบ้างก็ไปดูกันเลยนะครับ อันดับที่เจ็ดนะครับผมก็คือโซ่สิ่งนี้นั่นเอง เอาตรงๆนะครับเรื่องการเอาตัวรอดเนี่ยอันเนี้ยเอายากอยู่นะ นะครับผม มันคือไอ้นี่นะ มันเอาตัวรอดได้นะถ้าใครไม่รู้ มันเอาตัวรอดแบบเขาเรียกว่าอันดับที่เจ็ดนะคือมันเอาตัวรอดที่ดีนั่นแหละครับแต่ว่ามันไม่ดีเท่าไหร่นะ เออผมรู้ละ ผมจัดเป็นแบบนี้ดีกว่า tier การเอาตัวรอดนะ ก็เริ่มจากอันแรกนะครับดาบนะครับเรื่องการเอาตัวรอดเนี่ยมันใช้ได้นะครับผมมัน ไม่ได้อะไรมากกับมันนะ เรื่องการเอาตัวรอดผมก็ไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่นะครับ tier ของมันนะครับก็เลยอยู่ใน นะครับอันจัดตาม S A B C แล้วกันนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าไปผิดหมวดนะ ก็ระดับของดาบไอ้นี่นะครับมันก็จะอยู่ในตัวทางด้านของ A นะ ซึ่งมันเอาตัวรอดได้แต่มันไม่ได้เยอะนะครับเรื่องการตกเนี่ยเราสามารถใช้ skill ในการช่วยนะครับเพราะ skill ของมันเป็นงี้ทุกคนเห็นนะ อ่ะอารมณ์ดีอารมณ์ดีนะ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะไม่ยาก โอเคอันนี้เริ่มอธิบายยากขึ้นมาหน่อย อืม skill ของมันเป็นไงดูนะ ดูแป๊บนึงนะ อืม ก็จะเป็นประมาณนี้นะ เรื่องการเอาตัวรอดแทบไม่มีนะครับขออยู่ใน C พอแล้วกัน นะครับหรือว่าระดับน้อยสุดนั่นแหละ เออแล้วก็อันต่อไปนะครับอันนี้นะครับระดับ S รอดแต่ได้นะแต่ damage นี่ no ศูนย์เลยทีเดียว no ศูนย์นะครับเราควรจะเรียกว่า no อะไรดี no สุดท้ายได้ไง มองหน้าจอนี้ชีนะ เอาค้างเอ้ย skill ของมันก็ จะเป็นประมาณนี้ แบบนี้แบบนี้แบบนี้ไม่ทันทุกคน อืม คันไม้คันมือ อันต่อไปก็จะเป็นปืนนะครับ tier tier อะไรที tier B นะ อันนี้เอาตัวของคือพอใช้ skill มันจะลอยอากาศเช้านะให้โอกาสที่จะรอดได้ก็เพิ่มขึ้นอยู่นิดนึงอะนะ อืม อันนี้ skill มันเป็นไงนะมันเอาตัวรอดได้เปล่า <coughs> ก็วันนี้ใช่ไหม โอเคการเอาตัวรอดมันได้อยู่นะครับแล้วก็ ระดับ A แล้วกันเนาะเพราะว่ามันมี skill นี้ด้วยนะ อันนี้แหละของดีเลยของดีเลย ของดีจัดอะนี่เห็นไหมเฮ้ก็คือเป็นตัวแทนเนี่ยทรยศอืม อืมอันนี้ tier A tier S นะครับ tier S ก็คือไอ้นี่ใช่ไหม เฮ้ยที่เอาไปแล้ว โอเคนะครับอันนี้เหรอ <coughs> จำ skill มันได้ tier E tier C นะมันเอาตัวรอดได้กาก เฮ้ยเดี๋ยวนะอ่าขอทดสอบแป๊บไม่ C ก็ B เอางี้คนเราจะมีระดับก็คือ B กึ่ง C นะครับผมขอเรียกว่า B เท่ากับ C ด้วยกันนะ โอเค นะพอคิดไม่ค่อยออกนะครับเอาตัวรอดได้อยู่อะงั้นเอาเป็น E เท่ากับ E แล้วกันนะ E เท่ากับ E E เท่ากับ B เดี๋ยวพูดผิด อันนี้ไม่ต้องพูดมากนะครับเอา C ไปเลยนะ skill ของมันแค่ไม่มีเอาตัวรอดได้เลย เวลาโดนใครแผกอะไรเงี้ย อ่อนแอนะครับถ้าใช้อาวุธนี้เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมครับทุกคน เห็นไหมทุกคน โอ้เห็นไหม เห็นเปล่า กากจัด อันนี้นะครับอันต่อไปอันนี้ skill มันเป็นประมาณนี้ทุกคน จึ๊บจึ๊บโอ้ โอ้ ก็ skill การเอาตัวรอดแทบไม่มีนะฮะ เห็นไหมเนี่ยพอตกไปเนี่ย แต่ก็ทำได้แค่กระโดด ก็ tier C แล้วกัน ผมอาจจะแบ่งเป็นสอง part นะเนี่ย tier tier C นะ เอาตรงนะครับเอาไว้ในการตัวรอดน้อยจริงๆผมขอเอาเป็น tier เออเดี๋ยวขอดูความสามารถแบบนึงนะดีความสามารถเหมือนกันอ๋อ tier tier B นะ tier B ถูกแล้วเออ tier E ดีกว่านะเพราะมันอันตรอดได้อยู่ หนึ่งนะพอใช้ skill สังเกตครับเราจะบินได้ ชั่วขณะหนึ่งนะ แล้วก็ tier A แล้วกัน แต่ถ้าคุณเป็นคนสร้างแบบเองสร้างแบบไม่ตกสูงไม่น่ารอด ไม่น่ารอดทุกคนแต่ตอนนี้ต่อสู้กับแม่เหล็กอยู่คือแม่เหล็กแม่เหล็ก โอเคนะครับเราอธิบายทั้งหมดไปแล้วเราขอจบไว้ที่หมัดนะครับ เรามาดูการต่อสู้สองวีสองกันดีกว่า มาเดี๋ยวจะให้ เป็น สิบ boxing นะฮะ
สิบคุยกับใครวะ ยายใกล้ตายแล้ว
เรามาโหมดสองวีสองนะครับ อีกคุณใช้อะไรนะตีพอทอ กับยาวิเศษมรณะโอเคไป มาแล้วครับจังหวะนี้ เอาไงครับเอาไงครับสองวีสองครับเล่นกันเล่นเอาครับเอาครับเอา อ่าอ่าเอาตัวใหญ่ไปแล้วตัวใหญ่ไปแล้ว ชุบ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 
แมท
หุยเมื่อกี้ปลาแม่นนะ ปลาลงไปข้างล่างตัวที่มันหล่นพอดีเรียกว่าเขาเรียกว่าจีเนียสหรือเปล่าก็ไม่รู้ จุบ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  ตีแม่เหล็กวันนี้ตีแม่เหล็กวันนี้ตีแม่เล็ก ตีแม่เล็กตีแม่เล็กตีตีแม่เล็ก